ยกผิดใช่ไหม ทุกวันนี้ไม่มีกำไรเหลือ เศษทองเหลือง ถ้ายิ่งแยกถูกประเภท ตามประเภทการรับซื้อ เวลานำไปขายจะได้ราคาคุ้มสุดๆ เศษทองเหลืองโดยทั่วไปที่ร้านรับซื้อของเก่า ส่วนใหญ่รับซื้อกันจะมี 5 ประเภท ประเภทแรก ทองเหลืองหนา มักจะมาจากก๊อกน้ำ ชิ้นส่วนเครื่องจักร เกียร์รถยนต์ ราคารับซื้อจะอยู่ที่กิโลละ 194 บาท ประเภทที่ 2 ทองเหลืองบาง จำพวกหัวฝักบัว หรือเครื่องใช้เล็กๆ ราคารับซื้อจะอยู่ที่กิโลละ 189 บาท ประเภทที่ 3 ทองเหลืองปั๊ม จำพวกชิ้นงานที่ผ่านการขึ้นรูปด้วยการปั๊ม เช่น ลูกบิด ประแจ อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ราคารับซื้อจะอยู่ที่กิโลละ 209 บาท ประเภทที่ 4 ทองเหลืองไวคัต จะมาจากเศษงานตัดชิ้นส่วนด้วยเครื่องจักร CNC หรือไวคัต ในโรงงานผลิตชิ้นส่วนละเอียด ราคารับซื้อจะอยู่ที่กิโลละ 204 บาท ประเภทที่ 5 หม้อน้ำทองเหลือง จะมาจากหม้อน้ำรถยนต์เก่า หรือเครื่องทำความเย็น ราคารับซื้อจะอยู่ที่กิโลละ 181 บาท ราคารับซื้อมีปรับเปลี่ยน บวก และลบทุกวัน เช็คราคาก่อนนำไปขาย จะได้กำไรมากที่สุด รู้ราคาก่อนใคร เช็คราคาได้ที่ Facebook หน้าเพจ NS Scrap ศูนย์รับซื้อเศษโลหะรีไซเคิล หรือแอดไลน์ @nsscrapth โทรสายตรง 081-553-5055 สอบถามรายละเอียด ล็อกราคา จองคิวส่งสินค้ากับแอดมินได้เลยนะคะ